เอ้า <laughs> มาใจเอกันครับ ตัวนี้บ่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับ เป็นซุปเปอร์เสียนะครับ เป็นหัวเดก้าครับพรชัย ราชาเดินดิน โอ้เครื่องเท่าไหร่นอนี่ อ้าว117ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งมาชมทีมงานเสี่ยหลิว ทีมงานทางบ้านดอนแก้วนะครับ ทางท่าสะแบงเฮาพี่น้อง อำเภอเสรภูมิหรืออำเภอทุ่งเขาหลวงนะน่าจะเป็นทุ่งเขาหลวงพี่น้อง ฮะ บ่ใครได้ชินพื้นที่เท่าไหร่นะครับมื้อนี้พี่น้อง มาเบิ่งกันนะครับ เสี่ยหลิว โอ้ ลอกหน้าพี่น้องลอกหน้า โอ้ อ๋อโหดๆกันเลยครับนี่ โอ้โห ดินทรายพี่น้องดินทราย เป็น ดินแบบใด เป็นดินที่ลักษณะคล้ายๆน้ำพัดมาพี่น้อง เป็นทรายแบบ ทรายผงๆนะครับนี่โอ้เบิ่งรถครับถอย รถเบาๆนี่ กระเด้ากระเด้าพี่น้องโอ้ทางเพิ่นโหดๆเลยครับนี่ ทรายคักๆเลยครับ ลักษณะค่ะคือน้ำพัดมานะครับนี่ ดินทรายซุ่มนี่ ลอกนะครับ ลอกเป็นไหหน้าหรือลอกเป็นคลองนี่ โอ้ฝีมือการลอก ระดับอาจารย์ครับสำหรับเสี่ยหลิวนี่ ฝีมือขั้นเทพครับ หลังจากที่เพิ่นว่างมือมาได้หลายปีพี่น้อง สำหรับเสี่ยหลิว ปีนี้เพิ่น จัดเก่านอกมาครับนี่ โกเบลโก้ SK 200เป็นมักไฟซุปเปอร์นะครับ แกะเก่านอกมาพี่น้องอู้ สุดยอดสุดยอดนะครับ หัวคอปเตอร์ มักไฟหัวคอปเตอร์พี่น้อง200ซุปเปอร์ เอา117ครับ เอา เป็นยังไง โอ้โหใสเลยพี่น้องใสเลยเอา เจ้าเจ้าเจ้าดึงเนืดเนืดเนืด โอ้สวัสดีป้า สวัสดีครับ <laughs> โอ้ บ่พอนะ ป่าจักเถื่อนะครับ เป็นเวลา1 ปีกว่าๆพี่น้อง117เพิ่นนะครับ เอาราชาเดินดิน ถอยป่าถอย ถอยป่าถอย <laughs> เอา ฆ่าอีกแล้ว เดินไหมป่าเดินไหม เอ้ยบ่ได้หามแล้ว เอาอีกเอาใส่อีกจักตัก นี่ครับฝีมือขั้นเทพครับสำหรับ เสี่ยหลิว โอ้ บ่ธรรมดาครับสำหรับซุปเปอร์นี่ เป็นครั้งแรก สำหรับ ผมนะครับผมก็บ่เคยรีวิวจักเทียสำหรับเจ้ามักไฟ หัวคอปเตอร์นี่นะครับ เป็นครั้งแรกคลิปแรกพี่น้อง ที่เขามารีวิว ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับมักไฟซุปเปอร์นะครับ นี่ ตัวนี้เป็น200พี่น้องหัวคอปเตอร์นะครับเก้านอก อย่างเท่เลยพี่น้อง ถึงจะสีเก้าแน่กะ สุดยอดครับเอา ป๋าเอาโอ้โห บ่ไหวอีหลีเนาะป๋าเนาะ เอา โอ้โห โอ้โห เอา แม่ ได้ใสเลยครับเอา ไอ้ แจ๋วแล้วแจ๋วแล้วไปเอาอีก แจ๋ว ผ่านไปด้วยดีครับ โอ้ สิ้นเปลืองพลังงานกันเป็นตะไนพี่น้องเอ้ยเบิ่งหนทางเพิ่นนะครับดินทราย โอ้ ใส่อย่างนอเป็นจังซี่ อะ ใส่อย่างมาคือเป็น แลดยากๆอ่ะ โอ้ฝีมือขันเทพสวัสดีครับผม เสี่ยเหลียวครับ อยู่กับเสี่ยเหลียวมาเนี่ยทาง บ้านหยังเหรอ
หาไปเลย
บ้านหยังก่อบ้านไว้ลืมบ่
ครับ
บ้านไว้ลืมตำบลทุ่งเขาหลวงโอ้ตำบลหยัง
ตำบลมาบ้า
มะบ้าบ่
บ้านมาบ้าละบ้านนี่
ตำบลมะบ้าทุ่งเขาหลวง101เท่านะครับ มากไฟซุปเปอร์ จัดมาหลายปานใด
นะ
จัดมาหลายปานใดขั้น
ว่าหลายบาทดอกเล่าให้มาใส่นี่หรอ
ห่วยที่ดีแท้ เท่าไหร่เดี๋ยวจักแรง17บ่117บ่
นี่ว่า
แม่น
ยัง90ตัวนี้ นี่เอ็มเนี่ย
ใช่บ่
หาอะไรเด้เรื่องคนขับเรื่องรุ่นเรื่องรถ
ปลายังก็คือเริ่มซื้อเหล้าว่าหัน
ปลาสวนครับ
พ่อใหญ่สนปลาสน <laughs> โอ้ดินไส้ยังคือเหนืดคักแท้
เจ้าเอา ยังว่ามือจะเดี๋ยวพี่
บ่
เอาดิน ข้างของครับปูอยู่
เอาเครื่อง90% พี่น้องเสียเหลียวว่า เอาจัดให้เพิ่น
ไปเบิ่งคนขับนั่นแน่น่ะ
เอาแช่เอ็มครับ โอ้ นี่ เอาแล้วเอาอีกไป เลย เอา เอา เอาถอยไป โอ้ นี่ โอ้ ตายตายโหดคัก โอ้ จำ เครื่องเท่าไหร่ป่าดิ เครื่องเท่าไหร่หรอ เครื่องรถเท่าไหร่ดิ
โอ้ยร้อยเดียว
ร้อยเดียวว่ะแค่เอ็ม โอ้ ลุยกันบัก สุดยอดเลยเนาะดินทรายเนาะ
จังร้อยตัว
อันนั้นร้อยกว่าบ่195บ่โอ้เด็กก้าเนาะ อีซูซุ โอ้ แม่ดินไส้คือคักรถป่าเนาะเดาจึงจึงจึงเลย โอ้โหดมากเลยครับ อ่ะ โอ้บ่ได้เบิ่งเพิ่นใส่จักตักนะครับ อ่ะอีกตักหนึ่งไปอีกตักหนึ่ง โอ้ สุดยอดอีหลีครับดินทรายแถวนี้ เอามาทางนี้จังว่าพี่น้องมันจังบ่ย้อนแสงนะครับ โอ้อีซูซุเดก้า เอาเสียดากทุกคันเลยพี่น้องเอา นี่เครื่อง101ว่าสั้นอ่ะถามป๋าเพิ่นว่าเนาะครับ เครื่องร้อยแรงพี่น้อง KM เอา เอา โอ้ ใสตลอดครับใสตลอด วิดว่าป๋าวิดว่ามือบ่วิด เอาไหม โอ้โห เอา ผ่าน โอ้สุดจัดประหลัดบอกพี่น้องเอ้ย ได้ใบดากสุขันเลย มักไฟของเราเขานะครับเนาะ โกเบโก้ SK 200 ซุปเปอร์นะครับรุ่นมักไฟรุ่นหัวคอปเตอร์พี่น้อง ทีมงานเสี่ยหลิวทางบ้านดอนแก้วนะครับ เมื่อนี้โรงงานทางบ้านหวายหลืม ตำบลมาบ้าว่าสั้นนะครับอำเภอทุ่งเขาหลวงนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้อง นี่ฝีมือการลอกหน้านี่ขันแทบพี่น้องสำหรับเสี่ยหลิวนี่ ลอกได้งามมาก แจ๋ว อิสุเดก้านะครับ น่าจะเป็น195พี่น้อง สำหรับมักไฟซุปเปอร์เนี่ยใส่เครื่องยนต์มิตซูบิชินะครับ บล็อกเดียวกันกับเจ้ามักที่6 สูบ direct injection เทอร์โบนะครับ ปึ๊บโอ้ ปุงกีหาฟันพี่น้อง โอ้ถือว่า ใหญ่อยู่พี่น้องปุงกีนี่ อยู่ประมาณ 0.83 ลูกบาศก์เมตรนะครับ เอาใส่จักตัก เอาเสียก้นอีกคือเก่าครับเอา โอ้โหน่าจะแรงครับเดียก้า195ครับโอ้โห นี่โอ้จวดขนาดครับ เดี๋ยว บ่ใครมีบ่ใครได้เห็นพี่น้องสำหรับมักไฟซูเปอร์ แถวเสลภูมิเฮานี่ผมปรากฏว่าผมบ่ใครเห็น ว่ามีเท่าใดนะครับ
เอาก็ได้เป็นงานไกลแต่มา
ฮะ
เอาก็ได้เป็นงานไกล
งาน สิบ่แม่นงานทาง เสี่ยยู่บ่เป็นผู้ติดต่อ เสี่ยยู่ก็เสี่ยหมี ทีมงานทางบ้านนากระตึบพุละ
มันไปแค่มือ
กำลังไปมื้อนี้
ไปมือเจ้า
เนี่ย หมู่บ้านก็อยู่บ้านอยู่หมู่บ้าน ย้ายมาประมาณ สิวันตี 4ตี 5ว่าเขาย้ายมามื้อเช้านี่
มันงานหลายบ่
ว่า600เที่ยว
โอ้ไกลเลย
600ว่า600ละ ก็สิอยู่สอง
เรียนไกลอยู่
ฮะ
มันเรียนไกลอยู่นี่
หัวนั่นก็ประมาณ4 กิโลไปเก้าก็สิ8 โลคือกันแหละอยู่หั่น ไกลคือกัน
เอาเรียนที่บ้านเลย
อยู่รอๆไอ้ ราชภัฏนั่นละ อยู่รอๆบ่อขยะ แถวแถวราชภัฏนั่น
โอ้
โอ้ หลุดหัวคอปเตอร์พี่น้องนี่ โอ้ใบแท็กใหญ่ขนาด โอ้80บ่นี่
เปลี่ยนไหมตัว
เปลี่ยนไหมบ่ เอามาจัดใหม่เลยเห็นบ่ โอ้เบิ่งครับ โซ่ใหม่ครับใบแท็กใหม่พี่น้อง
เอาไปเฮ็ดเบิดเดี๋ยวว่าเบิด300,000เลย
โอ้ นี่
เดี๋ยวจะเก็บหยังเก็บนี่นะมันหัวยังน้อยอยู่
ครับ โอ้ นี่เบิ่งพี่น้องใบแท็กเปลี่ยนมาใหม่ๆหมาดๆงามๆเลยครับนี่ ยังเหลี่ยมมุงๆอยู่ โอ้เฟรมก็งามครับ นี่ ใส่รูเลอร์เก็ดลูกนะครับ ข้างบนนี่เป็นรูเลอร์ครับบ่ได้เป็นเชเลียพี่น้อง เป็นรูเลอร์นะครับ มาร์คไฟซูเปอร์ ตัวนี้
บอกเขามาติดฟิล์มให้ยังน้อยเขาจะมา
อ๋อติดฟิล์มมันแต่ว่าแอร์โอเคอยู่ แอร์ก็โอเคครับแอร์ บูมามยังสวยครับพี่น้องเบ้ยพุ่นบ่มีรอยปะครับบูมาม ยังแจ่มอยู่ ปุงกีก็ งามใหญ่อยู่ครับนี่ปุงกีนี่ประมาณเท่าไหร่นี่ 0.83 บ่
งานสำคัญแล้ว
0.83 ลูกบาศก์เมตรนะครับ นี่ เฟรม ธรรมดานะครับรถอายุหลาย เริ่มตั้งแต่ Mark 1 Mark 2 Mark 3แล้วก็มาเป็น Mark ไฟเนาะ นี่เพราะว่า Mark 4บ่มี <laughs> Mark 4บ่มี โอ้ แกะเก่านอกมานะครับโอ้ยังงามงามอยู่ดอกพี่น้อง บ่ถือว่าขี้เล่ครับ เปลี่ยนโซ่ใหม่นะครับจัดเต็มเลยนี่ เฟรมก็งาม ล้อนำ สเตอร์ สเตอร์ก็ยังสวยครับเปลี่ยนใหม่เหมือนกัน จำพี่น้อง เสี่ยหลิว แห่งบ้านดอนแก้วนะครับ ขอเบอร์โทรแน่เสี่ยหลิวนั่นเบอร์ไหนอยู่เสียนี่แม่นว่านี่
บ่
ว่าเบอร์ผู้อื่นเด้อตี
เบอร์โทรของจำไว้เลย
แน่บ่เป็นหยังเดี๋ยวจัง
จังเอาไหม
จังเอาไหม เดี๋ยวสนใจสิใช้บริการเสี่ยหลิวทางดอนแก้วกะ โทรไปสอบถามเพิ่นเอาพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลง ไว้ในคลิปให้เด้อพี่น้องเดี๋ยว เฒ่าแก่เพิ่นจำเบอร์โทรเพิ่นบ่ได้ว่าซั่น
ออกเงี้ยไหมออกเงี้ย
ออกเขียนใหม่ เราทางบ้านดอนแก้วครับเสี่ยหลิวทางพี่นาจะรู้จักมักคุ้นกันดีนะครับสำหรับเสี่ยหลิว เทิงรถ เกี่ยวเขาก็มีพี่น้อง รถ ปั่นให้ปั่นหน้าก็มีคูโบต้านะครับ สนใจสิปั่นให้ปั่นหน้าหรือว่าเกี่ยวเขาติดต่อเสี่ยหลิวได้ครับทางดอนแก้วพี่น้อง เดี๋ยวเบอร์โทรผมลงไว้ในคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเอาเดี๋ยวรอรถดำจังน้อยครับอู้ฝุ่นแล่นประมาณ5 กิโล
แล่นไกลมั้ง
<laughs> แล่นไกลนะครับ โอ้ ฝีมือการลอกหน้านี่ขั้นเทพพี่น้อง สุดยอดเลย
มันนาก็ควรนี่ละทางมุนเบิด
โอ้ เบิ่งโซเฟอร์เฮาครับ
มึงเข้าไปติดตามแล้วเด้อ ผู้ใด สมบัติดั้มซิ่งเข้าไป
สวัสดีครับ
มันนาก็ควรเลยทางมุนเบิดเลย
นักโชเฟอร์ว่าทางมุนเบิด โชเฟอร์เฮา โหดๆเลยครับ ผู้ใหญ่ครับ เนี่ยรถเพิ่นครับ นั่งนี่พอดีเลยครับ พวงมาลัยจูท้องพอดี โอ้ โหเบิ่งทางเพิ่นเนี่ยครับพี่น้องเอ้ย โหดๆเลยครับนี่ รถก็มีแต่คันแรงๆนะครับ มีใครคันหนึ่งนะครับที่เป็น195นะครับ ลุยกันต่อพี่น้อง เข้าคางหลวมนะครับ มันก็เด้าดินทรายหลายนะครับมันก็เลยเข้าคางหลวมครับต้องขันให้แน่นอีกสักก้อนเดี๋ยวมันจะขาดนะครับ หัวนี่ใส่ยูดีครับพี่น้อง หัวยูดีนะครับ ฝาแดง เครื่องยนต์นี่เป็นอีซูซุ 6BG นะครับ185แรงม้าพี่น้อง แต่ว่าหัวนี่เป็นหัวยูดีนะครับ นี่ อยู่กับทีมงานเสี่ยหลิวพี่น้อง นะครับทางบ้านหวายหลืม ตำบลมาบ้า อำเภอทุ่งเขาหลวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ดินทรายเพิ่นนี่โอ้พี่น้องดินทรายดี อยู่ร้านวัสดุอายครับ ทรายยังมางามครับแต่พี่น้องเบิ่งเอา นะครับ เป็นทรายละเอียดนะครับ อยู่กับมักไฟซูเปอร์พี่น้อง SK 200นะครับ โกเบลโก้ เกานอกพี่น้อง เอา จัดไป135แรงมากครับ ปั๊มก็ใส่ K3V 112นะครับสำหรับมักไฟซูเปอร์ เครื่อง 6D31 นะครับ Direct Injection Turbo ไปแล้วครับฝาแดง นี่185ครับ เด้าไหลจนเข้าคางน็อตหลวมเบิดนะครับ เอา เดี๋ยว117นี่พี่น้อง ป๋าสนคนโก้ ทีมงานทาง บ้านไหวเหลือมนะครับป๋าสน FC ซุปเปอร์เซียนะครับ โอ้โชเฟอร์เฮานี่ คักขนาดครับ อ่ะเดี๋ยวสำหรับมื้อนี้คลิปนี้อำลาพาจากกันสักก่อนพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอให้พี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวย กิจการรุ่งเรืองมั่นคงกันสุขุสุขคนนะครับ สนใจสิใช้บริการเสี่ยหลิวกะ จังโทรไปบอกไปคุยเพิ่นครับทีมงานทางบ้านดอนแก้วนะครับสำหรับเสี่ยหลิว อำลาพาจากกันสักนี้ละพี่น้อง สวัสดีครับ โอ้ผ่านเที่ยวนี้ผ่านครับผ่าน